สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Blue Lock ขังดวลแข้งภาค Neo Egoist League 189-190 นางิกับเลโอในตอนนี้นั้นกำลังต่อบอลอย่างเข้าขาอิซางิตอนนี้ที่กำลังดูเนี่ยก็ได้คิดในใจ เดี๋ยวนะนี่พวกแกน่ะจะล้อฉันเล่นงั้นเหรอทำไมในตอนนี้สองคนนี้น่ะเข้าขาดีขนาดนี้ฉันคิดว่าในตอนแรกสองคนนี้น่ะไม่ค่อยพูดจากันไม่ใช่เหรอแล้วถ้าเกิดสองคนนี้เข้าขาจริงๆนั่นก็แปลว่าตัวเราในตอนนี้นะกำลังพบเจอกับปัญหาใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ก็มีแต่ต้องบดขยี้พวกเขาด้วยการใช้ meta vision สิ่งนั้นเลยคือการคาดเดาจุดที่ดีที่สุดและไปให้ถึงก่อนพวกเขาจากนั้นภาพของงาก็ตัดมาหาเลโอเลโอในตอนนี้เนี่ยกำลังสับขาหลอกคุโรนะและตัวเขาเนี่ยก็สามารถผ่านคุโรนะมาได้ตัวคุโรนะเนี่ยก็ได้อุทานออกมาบ้านะเทคนิคสุดยอดเลยขนาดนี้และจากนั้นนางิกับเลโอเนี่ยก็เริ่มต่อบอล 1-2 กันในการฝากเข้าไปแดนหน้าเรียกได้ว่าจังหวะนี้บาสซาดเหมือนเช่นแต่ละคนของกองหลังเนี่ยถึงก็ตกใจบ้านะฮะทำไมมันเข้าขาขนาดนี้การต่อบอล 1-2 นั่นพวกมันกำลังพาบอลเข้าไปแดนหน้าแล้วและจากนั้นเสียงกิมเนี่ยก็ได้พูดมา อะไรกันเจ้าสองคนนี้ทำไมอยู่ๆมันถึงได้แข็งแกร่งขึ้นมากันล่ะขณะที่ในตอนนี้กองหลังเนี่ยกำลังบ่นกันเสียงของไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมา พวกแกน่ะหุบปากแล้วก็คอยโฟกัสที่เกมซะสิ้นคำพูดนั้นเสียงกิมเนี่ยก็ได้พูดออกมาไก่แค่หยุดพวกมันเนี่ยนะบาสาดมือเช่นนะไหวอยู่แล้วและภาพของงาก็ตัดมาหาเลโอเลโอในตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ นางิในตอนนี้นะกำลังคิดวิธีในการเคลื่อนไหวของเราตัวเขาในตอนนี้กำลังคิดวิธีในการพาบอลไปแดนหน้าเพราะฉะนั้นแล้วในตอนนั้นหมอนั่นเนี่ยจึงได้พูดว่าสิ่งนี้เนี่ยคือฝันของเจ้าหมอนั่น ครั้งก่อนหน้าที่เรานะแยกกันมาแล้วครั้งหนึ่งพวกเราในตอนนั้นต่างแยกเส้นทางในการเดิน ตัวเราทั้งเกลียดและไม่พอใจนางิแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วเรานะกลับแก้ปัญหาด้วยการเดินออกมา แต่ความจริงแล้วนะทุกอย่างนะมันกลับนำพามาซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้งั้นสินะคำพูดพวกนั้นนะคือเหตุผลที่ทำให้ฉันในตอนนี้ยังคงยืนอยู่เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ฉันขอขอบคุณทุกอย่างเมื่อพวกเราอยู่ด้วยกันแล้วก็นางิฉันรู้สึกได้ว่าพวกเรานะสามารถทำทุกอย่างได้หมดสิ้นความคิดของเลโอนางิตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ เหมือนว่าในตอนนี้เลโอนะกำลังพาบอลไปที่แดนหน้าแล้วเพราะตัวของเลโอนะทราบดีว่าใครว่าเรานะต้องการบอลณจุดไหนตัวเราในตอนนี้ทราบดีว่าสิ่งที่เขาต้องการให้เราทำคืออะไรสิ้นความคิดนั้นเลโอเนี่ยก็ได้ส่งบอลมาตัวของนางิเนี่ยก็ได้กระโดดรับบอลและเมื่อเขาสามารถรับบอลได้ตัวเขาเนี่ยก็เริ่มต่อบอล 1-2 กันนะฮะโดยที่นางิเนี่ยกระโดดในการใช้เท้ารับบอลและจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้เตะลูกบอลกลับหาเลโอนางิตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจความรู้สึกนี่มันสุดยอดไปเลยเหมือนในตอนนี้นะทั้งเลโอกับนางิเนี่ยกำลังต่อบอล 1-2 กันในการลากบอลเข้าแดนหน้าจากนั้นเลโอเนี่ยก็ได้มองหน้านางิใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราในตอนนี้นะ มาลุยกันเลยนางิตอนนี้เนี่ยก็ได้มองกลับมา นี่นะมันสุดยอดสุดๆไปเลยสิ้นความคิดของนางิเลโอเนี่ยก็ได้ส่งบอลกลับมาหานางิอีกครั้งนางิตอนนี้ที่เขากำลังอยู่ต่อหน้าของลูกบอลเนี่ยเขานะฮะก็ได้กระโดดและจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้กระโดดยกเท้าจากข้างหลังเข้ามารับลูกบอลแต่ว่าถึงแม้อย่างนั้นแล้วเนี่ยตัวเขาก็ได้พบเจอไกเซอร์และอิซางิที่กำลังยืนขวางเขาอยู่เสียงไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมาชิบอลลูกนี้มันของฉันโยจิอิซางิที่ได้เห็นไกเซอร์พูดอย่างนั้นเนี่ยก็ได้พูดกลับไป แกโนหุบปากไปซะ เพราะว่าจุดนี้คือจุด meta ของฉัน ขณะที่สองคนนี้เนี่ยกำลังเถียงกันนางิกับเรโอตอนนี้เนี่ยถือเหงื่อตก นี่พวกเขาเนี่ยล้อเล่นฉันหรือไง พวกเขาสามารถอ่านการเคลื่อนไหวของเราได้งั้นเหรอ ส่วนนางิที่กำลังวิ่งอยู่ตัวเขาเนี่ยก็ได้หยุด และจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ส่งลูกกลับหาเลโอข้างหลัง เรียกได้ว่าในตอนนี้ตัวของเลโอเนี่ยถึงก็ตกใจ หมอนั่นส่งกลับหลัง หรือว่าตัวของนางิต้องการให้เราน่ะส่งลูกกลับไปอีกครั้งงั้นเหรอ เพราะฉะนั้นแล้วจากจุดนี้ของเรา เราต้องตัดสินใจ ไกเซอร์ตอนนี้อยู่ข้างหน้าพร้อมกับอิซางิตำแหน่งของโกในตอนนี้นั้นอยู่ตรงกลาง แต่แบบนั้นก็ไม่ได้แปลว่าโอกาสในการทำประตูเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น สิ่งที่ตัวของนางิในตอนนี้ต้องการทำเลยคือ การโค่นอิซางิและทำประตู จากนั้นตัวของเลโอเนี่ยก็ได้ส่งบอลหานางิอีกครั้ง ส่วนนางิในตอนนี้เนี่ยกำลังพุ่งตัวไปหาอิซางิ เสียงของเลโอเนี่ยก็ได้พูดออกมา ความฝันของนายนะมันคือหนทางนี้งั้นสินะ จากนั้นภาพของงานก็ตัดมาหานางิที่นางิตอนนี้เนี่ยกำลังพุ่งตัวไปรับบอล ส่วนอิซางิตอนนี้เนี่ยกำลังวิ่งตามนางิมา และจากนั้นเสียงของนางิเนี่ยก็ได้พูดออกไป Yes boss และนี่จะเป็นการดวล1ต่อ1กันระหว่างนางิกับอิซางิ อิซางิตอนนี้เนี่ยกำลังใช้ meta vision ในการอ่านเกม ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ ถึงแม้พื้นที่ในการส่งบอลหาไกเซอร์เนี่ยจะกว้าง แต่ว่าตัวของเลโอกลับส่งมาหาเรา งั้นก็แปลว่าพวกเขานะฮะตั้งใจในการกะโจมตีเรา เพื่อบดขยี้เราในการปะทะกันแบบ1ต่อ1และจากนั้นเสียงของนางิเนี่ยก็ได้พูดออกมา เข้ามาเลย Egoist สิ้นคำพูดนั้นนางิตอนนี้เนี่ยก็ได้ถึงบอลก่อนอิซางิตอนนี้เนี่ยก็ได้ใช้ meta vision ในการอ่านเกม สุดยอดเลย ตัวของนางินี่มันเจ๋งชะมัด สิ่งที่นางิกำลังพยายามทำในตอนนี้เลยคือ การตั้งท่าในการกะยิง ตัวเขาในตอนนี้นะไม่ได้กะยิงในตอนนี้ แต่ว่าสิ้นคำพูดนั้นอิซางิตอนนี้เนี่ยก็ได้ยื่นเท้าไป แต่ว่าการยื่นเท้าของอิซางิในตอนนั้นเนี่ยตัวของนางิไม่ได้กะยิงแต่แรกแล้ว นางิตอนนี้เนี่ยก็ได้ fake volley นะฮะด้วยการหลอกอิซางิแน่นอนนะฮะอิซางิตอนนี้เนี่ยก็ได้ทราบอยู่แล้วว่านางิเนี่ยเคยทำได้อยู่แล้วในการ fake volley เพราะฉะนั้นแล้วเขาเนี่ยจึงได้คิดเผื่อแผนนี้ไว้แล้ว ตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ ครั้งแรกของนายเนี่ยเป็นการหลอกด้วย fake volley และจากนั้นค่อยยิงจริง ตัวเรานะเคยเห็นมาก่อนแล้วในการแข่งครั้งนั้น การเคลื่อนที่แบบนายเนี่ยมันอัจฉริยะก็จริง แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้ว ตัวฉันในตอนนี้ก็สัมผัสได้ เพราะฉะนั้นแล้วบอลลูกนี้นะตัวเรานะต้องสามารถโหม่งมันได้แน่ ขณะที่อิซางิเนี่ยกำลังโหม่งบอลตัวของนางิเนี่ยก็ได้ทำการ fake volley ครั้งที่2เรียกได้ว่าในตอนนี้อิซางิเนี่ยถึงก็ตกใจ เอ๊ะ หมอนี่ fake volley ครั้งงั้นเหรอ เมื่อในตอนนี้นางิสามารถผ่านอิซางิมาได้ ตัวของไกเซอร์เนี่ยก็ได้พุ่งมา โดยที่จุดที่ไกเซอร์กำลังพุ่งมาเนี่ยคือจุดที่บอลเนี่ยกำลังตกไปหาขาของนางิขณะนั้นเองไกเซอร์เนี่ยก็ได้ยื่นเท้ามาในการกะแย่งบอล แต่แล้วนางิเนี่ยก็ได้ทำการ fake volley ครั้งที่3เรียกได้ว่าในตอนนี้ตัวของอิซางิที่กำลังมองดูอยู่เนี่ยถึงก็ตกใจ หมอนี่ fake volley ถึง 3 ครั้งเลยงั้นเหรอ แต่ว่าถึงแม้นางิเนี่ยจะ fake volley 3ครั้ง อิซางิตอนนี้ที่สามารถตั้งตัวได้เนี่ยก็ได้พยายามพุ่งไปในจุดที่นางิเนี่ยกำลังรับบอล จากนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้คิดในใจ ตัวเราในตอนนี้นะไปถึงจุดนั้นแน่สิ้นคำพูดของอิซางิเมื่ออิซางิได้เข้าใกล้บอลเนี่ยนางิก็ได้ fake volley ครั้งที่ 4ทำให้ในตอนนี้อิซางิเนี่ยถึงเหงื่อตก บ้านะนี่นายนะจะล้อฉันเล่นงั้นเหรอ แม้แต่การใช้งาน Meta Vision นะก็ไม่สามารถหยุดหมอนี่ได้ และภาพของมังงะตัดมาหานางิขณะที่บอลตอนนี้เนี่ยกำลังลอยกลางอากาศเสียงของนางิเนี่ยก็ได้พูดออกมา ขอบใจนะอิซางิแต่ว่าฉันน่ะคือ ผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลก สิ้นคำพูดนั้นนางิเนี่ยก็ได้ซัดเท้าขวาอย่างเต็มแรงทำให้ตอนนี้ลูกบอลเนี่ยกำลังพุ่งเข้าโกลกากามารุเนี่ยก็ได้พุ่งตัวไปในการการับบอลแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วเขาเนี่ยก็ยังไม่สามารถรับบอลได้ ไกเซอร์ตอนนี้ที่ได้เห็นเนี่ยถึงกับตาโต ส่วนอาจิในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ต่างกัน ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่อยากยอมรับการเล่นของเลโอกับนางิ แต่ว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยทำให้ตัวของอาจิตกใจ ส่วนมาสเตอร์คริสปินในตอนนี้เนี่ยกำลังยิ้มด้วยความดีใจ และแล้วแมนชายซิตี้ก็สามารถทำประตูที่ 2 ได้ เมื่อนางิสามารถทำประตูได้ตัวของนางินะฮะก็ได้ร้องด้วยความดีใจ ส่วนตัวของเลโอเนี่ยก็กำลังวิ่งมาหานางิ ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยก็ดีใจเช่นกัน เมื่อตอนนี้นางิได้เห็นเลโอกำลังดีใจ พวกเขานะฮะก็ได้มองหน้ากัน และจากนั้นเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้แปะมือกัน สิ่งนี้คือสิ่งที่พวกเขาเนี่ยทำสำเร็จแล้ว นั่นก็คือการทำประตูที่ 2 ของแมนชายซิตี้ ฟุตบอลในเกมนี้นั้นถูกตีเสมอด้วยการยิงของนางิจนได้กลายเป็นคะแนน 2 ประตูต่อ 2 และลูกต่อไปนั้นจะเป็นลูกตัดสินว่าหลังจากนี้ผลลัพธ์นั้นจะเป็นยังไง ระหว่างแมนชายซิตี้ปะทะกับบาสซานมุนเช่น คลิปนี้ขอลาไปก่อนเนี่ยผม 189-190 ได้จบลงไป และเจอกันอีก 2 ตอนในอาทิตย์นี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ